ครับผมสวัสดีครับนะครับวันนี้วันที่10นะครับมีนา2564นะครับ เมื่อวานเนี่ยนะฮะพอร์ตผมมีการปรับพอร์ตผมอยู่2ตัวนะครับ คือผมซื้อหุ้น ETC เพิ่มอีก500หุ้นนะครับเมื่อวานแล้วก็ไม่เป็นไปตามคาดนะเพราะว่าผมกะว่าแม่งจะขึ้นนะแต่ว่าไม่ขึ้นนะกลับลงนิดนึงนะครับหุ้น ETC นะฮะ ผมติดลบอยู่ 3% นะเป็นตัวเดียวที่ผมติดลบนะครับ แล้วก็ผมขายหุ้นโรงพยาบาลกรุงเทพไปนะครับ BDMS ออกไปนะได้กำไรประมาณ 8% นะครับ แล้วก็สำหรับพอร์ตวันนี้ผมเนี่ยบวกอยู่ 2.41% นะครับ ก็วันนี้จะไม่ทำอะไรกับหุ้นเลยนะครับจะอยู่เฉยๆรอดูนะครับหุ้นทุกตัวที่บวกเนี่ย ตัวไหนที่ยังขึ้นอยู่ก็ปล่อยมันไปก่อนนะเพราะว่าแนวโน้มมันยังไปได้ต่อนะครับแต่ที่น่ากังวลสำหรับผมก็คือหุ้น ETC นะฮะซึ่ง ตัวนี้ตอนนี้มันกำลัง ชักกระเยาะอยู่ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นหรือจะลงนะแต่ว่า ถ้าลงปุ๊บ พรุ่งนี้คงขายทิ้งนะครับก็เทรนด์มันหลุดเรียบร้อยนะฮะคงไม่ซื้อเพิ่มนะครับปล่อยขาดทุนไปนะครับอย่างเนี้ย ผมมีอยู่พันหุ้น 2,000 กว่าบาทนะขาดทุน 3% ก็เท่าไหร่อ่ะ60 บาท <laughs> ใช่ไหม ประมาณ 60-70 บาทไปถึง100ขายทิ้งไปนะครับเพราะว่าผมเล่น อันนี้ต้องบอกว่าเทรดไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเรา เทรดเอาไว้เพื่อเอามาลงทำคลิปให้เพื่อนๆดูว่า ลองดูเป็นตัวอย่างแล้วกันผมก็บอกตรงผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเล่นแล้วจะขาดทุนหรือกำไรแต่ว่า ด้วยความที่ ลองเทรดดูเพราะว่าหลังจากที่ไม่ได้เทรดมาประมาณหลายปีมากแล้วนะครับ 7-6-7 ปีนะก็ กลับเข้ามาสู่วงการแต่ว่าถ้าจะเอาเงินมาลงเป็นแสนหลายแสนคงไม่เอาแล้วนะฮะถ้าเกิดจะลงทุน แบบนั้นก็แนะนำอีกครั้งนึงนะครับว่ากองทุนรวมดีกว่านะครับเทรดหุ้นสนุกสนุกนะฮะเอาค่าน้ำร้อนน้ำชาไปนะครับ ก็นะดูพอร์ตตามนี้แล้วกันนะพอร์ตณวันที่10มีนา2563นะผมยังบวก 2.41% ครับเดี๋ยววันนี้รอลุ้นกันดูนะฮะว่าหุ้นจะเป็นยังไง โอเควันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ